ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟนะนี่ทุกคนเราจะไปขึ้นรถไฟพร้อมกับแม่กุ้งนี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรากำลังทำอะไรกันลี่
เรากำลังจะจัดของไปทะเล
ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ ตอนนี้พี่ใหม่พี่หยกมาบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเรามาสัมภาษณ์กันก่อนเลย ตอนนี้พี่หยกเอาอะไรมาบ้างครับ
กระเป๋าที่เป็นเสื้อผ้าครับ อันนี้จะมีของกินแล้วก็ของใช้นิดหน่อย
อ๋อ
แล้วก็นี้ของกินล้วนๆครับ
เป็นของกินล้วนๆใช่ไหม
จ้า
อันนี้เอามาสามกระเป๋าเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไปกี่วันพี่หยก
ไปเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันนะคะโอ้โหเยอะมากอ่ะต่อไปเกลลี่เอาไปกี่กระเป๋าคะ
เอาไปหนึ่งกระเป๋าค่ะ
เอาไปหนึ่งกระเป๋าฉันมามาแล้ว เอาไปหนึ่งกระเป๋าใช่ไหมลูกเอาอะไรไปบ้างคะ
เอาชุดเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำผ้าเช็ดตัวแมสแล้วก็ของใช้
โอเค แต่ว่าขนมได้มาหรือยังคะ
ได้มาแล้วค่ะ
ได้มาแล้วใช่ไหมคะนิดหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันที่สถานีรถไฟเนาะกับข้าวใช่ไหมลูกโอเคพี่ใหม่เอากี่กระเป๋าคะวันนี้
หนึ่งกระเป๋า
หนึ่งกระเป๋าแต่รู้สึกว่ามันน้อยมากนะทุกคนดูแค่เนี้ยเจ็ดวัน
เรายังเก็บไม่หมด เก็บไม่หมด
เออเก็บไม่หมดจริงๆนะทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปประมาณสี่โมงยี่สิบนาทีออกบ้านนะคะเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟนะคะเอออะไรครับ พี่หยกนะคะพี่หยกเออและนี่นะคะก็เป็นกระเป๋าของคุณพ่อกระเป๋าของแม่เกดอยู่ฝั่งนู้นนะคะโอ้โหกระเป๋าเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูจนถึงขึ้นรถไปสถานีรถไฟเลยนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเตรียมของให้เสร็จกันเลยค่ะเกลลี่ปิดกระเป๋าปิดกระเป๋าได้เลยอันนี้นะคะทุกคนเราจัดของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยขนกระเป๋านะคะไปไว้ที่หน้าบ้านนะคะอ่าไปเลยค่ะพอมาไปเลยเดี๋ยวเอาไปวางเอาไปวางไว้หน้าบ้านเลยครับ โอ้ยกไม่ได้เลยหนัก ไป นี่เดี๋ยวเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ให้ครบนะ
หายจากโควิดแล้วก็เที่ยวนะคะ
วันนี้เราจะขึ้นรถอะไรไปพี่ใหม่
เราจะขึ้นรถแดงไปสถานีรถไฟแล้วก็ขึ้น
<laughs> รถแดงก็คือรถสองแถวนะคะทุกคนเออ
ใช่นะคะทุกคน
นี่ยังไม่หมดนะอันนี้ไม่ใช่ของพี่ใหม่พี่หยกแล้วก็ของเกลลี่นะคะของค้างของพ่อพ่อแบงค์แม่เกดอีกนะคะ โอเคไปส่วนมิมี่ก็จะไปอยู่บ้านคุณตาคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามิมี่ไปส่งนะทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนนี้รถมารับเราแล้วนะคะเรากำลังจะทยอยขนของขึ้นรถแล้วนี่วันนี้เราจะนั่งรถแดงรถสองแถวไปนะคะทุกคน อ่าไปไปตอนนี้พี่ใหม่ก็กำลังจะเรียงของนะคะพี่หยกก็ช่วยถือเกลลี่มาแล้วลากไม้ครบๆเลยลูก อ่า นี่นะคะเราจะนั่งรถนี้ไปทุกคน ว้าว มาเลยมาเลย นี่นะคะของเยอะมาก นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะนี่เลย <laughs> ดูทุกคนดูของคือเยอะมากครึ่งคันรถแล้วนะคะ ป่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสถานีรถไฟกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนระหว่างติดไฟแดงนะคะคู่จิ้นเขาก็นอนนะคะ นี่เขานอนใกล้กันเลยนะทุกคน <laughs> จะหลับแล้วใช่ไหมน่ะพี่ไม้พี่ไม้ <laughs> เขาสนใจแล้วนะทุกคน นี่วันนี้เขามีพี่หยกนะคะอ๋อหลับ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  นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขนของลงไปเลยนะ ทุกคนคือเยอะมากเลยนะคะไป อ่ะขนมาเลยอุ้ยฝนตกกับพี่เกล ทุกคนฝนลงเม็ด นี่เรากำลังจะออกเดินทางไปทะเลนะเนี่ยโอ้ยฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปวันที่พายุเข้านะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟนะนี่ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแม่เกดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินในเซเว่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟพร้อมกับแม่กุ้งนี่เลย สวัสดีค่ะ โอเค ทุกคนดูของมันเยอะมากงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันบนรถไฟนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย